สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับคือชกกันในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือกำไรหยกส่วนอาหารปีกไม้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยมงคลจอเมืองศรีพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงกำไรหยกมา หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยมงคลมา หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ลดจุดสามนะครับคู่นี้ความสูงความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า เลทยังไม่เปิดนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับช่วงเช้าเลทยังไม่เปิดนะครับทุกคู่เลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกำไรหยกส่วนอาหารปีกไม้นะครับฝีไม้ลายมือถือว่าใกล้เคียงกันนะครับฝีไม้ลายมือก็ถือว่าไม่ห่างไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าช่วงหลังดูว่าทางด้านกำไรหยกนะครับผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับอย่างไฟล่าสุดนะครับก็แพ้น็อกให้กับฉลามขาวจิตเมืองนนท์ครับก็ดูว่าช่วงหลังๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกำไรหยกส่วนอาหารปีกไม้นะครับเลทยังไม่เปิด มาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือปืนมิสกวันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าพิชิตสิทธนายเคพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับปืนมิสกวันนะครับดูสูงดูลอยกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เอาชนะน็อกมาได้ในยกที่สี่นะครับวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่านะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเลทยังไม่เปิดคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าพิชิตสิทธนายเค คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกทางด้านฝ่ายแดงก็คือหลานยาแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิชา เจ ซี สาวหน้าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงหลานยาแก้วต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิชาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินต่อมาให้กับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหลานยาแก้วต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิชานี่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเหยียบตาชั่งครั้งแรกเกินไปสองปอนด์เลยนะครับแล้วก็ไปวิ่งมา ลดน้ำหนักมารอบแรกมาเหยียบตาชั่งก็ยังติดอยู่อีกยังยังเกินอยู่อีก หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่มาลดเยอะที่สุดในรายการของศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับยอดวิชานี้ก็มาเข้าเวรแทนด้วยนะครับทางด้านเดิมทีจะเป็นทางด้านสอนศึกนะครับกกัมปนาทนะครับยอดวิชานี่มาเสียบแทนทางด้านสอนศึกที่แจ้งถอนไปนะครับเนื่องจากว่าเกิดอาการป่วยนะครับรู้ตัวประมาณวันพฤหัสบดีการเตรียมตัวก็เป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวนะครับและแต่ว่าน้ำหนักมาไม่สวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดยอดวิชาน้ำหนักมาไม่สวยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหลานยาแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะเป็นนักมวยตัวยืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างสั้นกว่าเตี้ยกว่าน้ำหนักก็มาสวยกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ลดเยอะที่สุดและลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหลานยาแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดครับ มาถึงคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคืออภิวัฒน์สสมนึกส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนก่อกัมปนาทนะครับคู่นี้เดิมทีขึ้นรายการไว้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับแต่ว่าล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงอภิวัฒน์มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินเดือนมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ลดจุดหก ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเดือนจะดูสูงกว่าดูลอยกว่านะครับ คู่นี้ เลทยังไม่เปิดนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนจิตเมืองนนท์นะครับดูว่า มาแทนเดิมทีก็จะเป็น ชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับเดือนมาเข้าเวรแทนทางด้านชัยนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์อยู่แล้วนะครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็น่าจะเต็มร้อยนะครับและที่สำคัญได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับวันนี้จะว่าเจ้าถิ่นด้วยบรรยากาศดูดีกว่าทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับและที่สำคัญนะครับดูว่าการเพิ่มเวทพิกัดอีกสองปอนด์เดิมทีชกหนึ่งร้อยสามสิบนะครับช่วงเช้านี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์การเพิ่มหนักอีกสองปอนด์ผมมองว่าน่าจะเป็นความได้เปรียบกับนักมวยที่ตัวใหญ่นะครับซึ่งเดือนดูตัวใหญ่กว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนจิตเมืองนนท์นะครับเลนยังไม่เปิดนะครับคู่เอกนำรายการก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนจิตเมืองนนท์ครับมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเลทยังไม่เปิดทุกคู่ทุกคู่นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกำไรหยกสวนอาหารปีกไม้นะครับฝีไม้ลายมือถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าช่วงหลังผ่านบริดีมาเยอะกว่านะครับและคู่ที่สองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินกล้าพิชิตสิทธนายเคนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ว่าเคยชนะน็อกมาหนึ่งครั้งนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินกล้าพิชิตสิทธนายเค คู่ที่สามนะครับ ลองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหลานยาแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดครับการเตรียมตัวดูดีกว่าเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการน้ำหนักมาก็สวยกว่าด้วยนะครับคู่ต่อสู้ลดถึงสองปอนด์ลดเยอะและลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหลานยาแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนจิตเมืองนนท์นะครับใหญ่ยาวกว่านะครับบรรยากาศก็ดูได้เปรียบหนุ่มสดห้าวกว่าด้วยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเดือนจิตเมืองนนท์และมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ก็ชอบไปที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดือนจิตเมืองนนท์ครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือพายพยัคฆ์สอพับพานารายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์จะดูสูงกว่าดูลอยกว่านะครับพายพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านเพชรเด็ดฤทธิ์นพเดชมวยไทยนะครับทางด้านพายพยัคฆ์นี่มาเข้าเวรแทนนะครับน่าจะรู้ตัวประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าได้สูงได้ใหญ่ได้ยาวกว่านะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พับพานารายนะครับสพพานารายที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดวงในคว้าขอลงลัดตีเหนียวนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะนอกยกที่สองเชื้อเพลิงเล็กสิทธนายสิทธิยอดเพชรนะครับที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่หนึ่งเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่เวทีช่องเจ็ดนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับล่าสุดนะครับ ชนะทางด้านคาเมรูนสิทธิ์ สิทธิ์ลมหนาวนะครับที่เวทีตะวันนานะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟฟอร์มสดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สราชภูมินะครับเขตมินบุรีนะครับมีเสียสามสราชภูมิดูแลเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดเข่าในล็อกลัดตีนเนี่ยนั่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดก็แพ้มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับคู่นี้เทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับและที่สำคัญสูงกว่าลอยกว่าด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวความพร้อมทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับจิรวัฒน์เพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับแต่ว่าฟอร์มสดก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์นะครับสูงกว่าลอยกว่าด้วยนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งเลยนะครับครั้งแรกที่เวทีตะวันนานะครับ สิงหาคมปีหกห้านะครับถ้าเป็นทางด้าน จิรวัฒน์ที่เอาชนะคะแนนมาได้ในไฟแรกนะครับไฟที่สองนะครับชกกันที่ เวทีน่าจะเป็นเวทีราชที่ช่องเจ็ดสี่นะครับที่ช่องเจ็ดสี่นะครับทางด้านเป็นทางไฟที่สองเป็นทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์เอาชนะน็อกมาได้ในยกที่สองครับเดือนธันวาปีหกห้านะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสองครั้งครับปีหกห้านะครับช่วงปีหกห้าครั้งแรกจิรวัฒน์ชนะคะแนนครั้งที่สองพายพยัคฆ์ชนะน็อกมานะครับเท่ากับว่าสถิติคู่นี้ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันเลยนะครับเลทหลังจากช่างนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิเป็นต่อ ห้าสี่ นะครับ สถิติใกล้เคียงกันทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูสั้นกว่าแต่ว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าถึงแม้ว่าจะสั้นกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านพายพยัคฆ์สอพพาชัยนะครับไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะสองแพ้หนึ่งไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเลทเปิดอยู่ที่ ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินจิรวัฒน์สราชภูมินะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิ คู่ที่สองนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นพินเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ไปที่ช่องเจ็ดสี่นะครับฝ่ายแดงคือบนพระรามสิทธิ์เพชรชรุกันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบัญชาปอมงคลอินพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามมา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ลดจุดแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพระรามเป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดรัฐนะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีเสี่ยหลวงสิทธิ์เพชรชรุกันนะครับที่ทัดพูนชูเป็นผู้จัดการเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแต่ซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดนะครับห้าไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบัญชาเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินนะครับมีเจ๊แป้งนะครับอริสามงคลอินเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรเด็ดฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่เวทีช่องเจ็ดนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนะครับช่วงหลังผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะปะทะและก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มานะครับเคยปะทะกับอีคิวซังสอสละชีพเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ดูว่าผ่านปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับร้อยพินเวทร้อยสองปอนด์นะครับเดิมทีจะเป็นแชมป์ของทางด้านศักนาคาอบจนครพนมนะครับซึ่งล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับศักนาชาศักนาคานะครับต้องไปต่อยร้อยเจ็ดปอนด์แล้วนะครับก็พ่ายน็อกให้คู่ต่อสู้มาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่าร้อยสองปอนด์ศักนาคาทำไม่อยู่ทำไม่ได้แล้วนะครับจึงต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ไปนะครับคู่นี้จึงได้ชิงกันนะครับเลทหลังช่างไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรชรุกันเป็นต่อสิบเก้าคู่ขี้สูสีนะครับทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มจะดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินผ่านแล้วก็ปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรบัญชาปอมงคลอินครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือยอดบัวงามลักกี้บันเทิงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธีรพงศ์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามมาหนึ่งร้อยสิบสามลดหนึ่งปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินธีรพงศ์มาหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดจุดสองนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับ มีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์นะครับแล้วก็มีเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีแทงยัดไส้แรงบูดุดันน่าเสือดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ที่เวทีช่องเจ็ดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธีรพงศ์นี่เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีเสี่ยต้อมนะครับไก่ศิลภพบ็อกซิ่งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงเก่าลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้สองชนะหนึ่งนะครับล่าสุดก็ ชนะคะแนนมังกรเพชรสายมูลสนุกเกอร์ที่เวทีราชดำเนินนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามจะเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ถือว่ามาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับและที่สำคัญไม่เคยชกกลางวันนะครับไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันนะครับวันนี้ต้องมาชกกลางวันผมดูว่าการยืนระยะน่าจะมีปัญหานะครับแถมมาเยือนด้วยบรรยากาศก็ดูเป็นรองนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นเพชรบัวงามลักกี้บันเทิงไปต่อสิบเก้านะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับหน้าเสือดูดีกว่าเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่นและที่สำคัญคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่าครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเลทหลังชั่งไม้แรกเป็นต่อสิบเก้าครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการครับ ฝ่ายแดงนะครับ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับช่วงเช้าทั้งคู่มันหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์นะครับมีเสียศักดิ์ศักดาชุมเกียรตินะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวขวางหน้าคว้าคอแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีมาสอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยสามฟอร์มหลังสุดชนะรวดทั้งสามไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่มานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์ เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมขวาคอล็อกกัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับสามฟอร์มหลังสุดก่อนทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสามไฟเลยนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงชนะเพียงแค่ไฟเดียวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะไปถึงสองไฟเลยนะครับครั้งแรกนะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์ชนะ เบียดชนะที่ช่องเจ็ดสีนะครับปลายปีหกสี่นะครับครั้งที่สองนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินพรเสน่ห์นะครับเบียดชนะได้ที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรที่เวทีราชดำเนินนะครับได้ลูกเตะก้านคอในยกที่ห้านะครับแล้วก็เบียดชนะคะแนนไปในไฟที่สองครับและล่าสุดนะครับที่ภาคใต้นะครับที่เกาะสมุยนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้แบบวุดวิดสองต่อหนึ่งเสียงครับไฟนี้เป็นไฟแตกหักไฟที่สี่นะครับมาดูว่าสถิติจะอยู่กับทางด้านฝ่ายไหนมากกว่านะครับแต่พอมาชกกันที่ถ้าชกเวทีอื่นนะครับก็บรรยากาศทางด้านฝ่ายน้ำเงินอ่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะเบียดชนะไปทั้งสองฝ่ายนะครับแต่พอชกกันที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันนะครับแต่บรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับฝ่ายนี้ชกกันที่เวทีช่องเจ็ดสีด้วยฝีไม้ลายมือก็ไม่แตกต่างนะครับแต่ว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับวันนี้และที่สำคัญช่วงหลังสามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มสดกว่าชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับยังไม่แพ้ใครผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่ชนะเพียงแค่ไฟเดียวนะครับความมั่นใจของช่วงนี้นะครับของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับช่วงหลังฟอร์มดีกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับและที่สำคัญบรรยากาศก็ดูดีกว่านะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบครับน่าบรรยากาศดูดีกว่า ราคานำหน้านะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลทหลังช่างนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งครับเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินจิรวัตรสราชภูมินะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัตรสราชภูมินะครับการเตรียมตัวดีกว่าครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรรูกันคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับดูว่าช่วงหลังปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับและคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับและคู่ที่สี่นะครับเลทเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับบรรยากาศดูดีกว่านะครับช่วงหลังฟอร์มสดกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล และสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ที่อยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ